โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะผมแหม่ ในคลิปนี้แล้วก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะผมก็เราอยู่เกม Kamen Rider Battride War Genesis นะครับผมก็ จะมาต่อไปด่านของพระรองแล้วก็เป็นจะบอกตัวร้ายไหมก็ไม่ ก็อาจจะใช่นะผมมา ไปดูกันเลยดีกว่านะผมไปเล่นกันเลยไม่ใช่ไปดูกัน จริงผมก็เป็นแค่ทำผมที่เล่นนะท่านผู้ชมไม่เล่น <laughs> โอเคแต่ช่างเถอะ ผมคงไม่เอาเดนโอไปนะเพราะว่าเดนโอผมยังไม่ได้เล่นเลย อืมเอาอะไรไปดีล่ะ ผมจะพยายามเลือกตัวที่มันเอฟเฟกต์ไม่เยอะแล้วกันนะเพราะว่ากลัวท่านผู้ชมรำคาญ อืม เมื่อกี้ซีโร่เราต้องเจอซีโร่นอตใช่ไหมเอาใกล้เอาเขาประตูไปแล้วกันนะ
俺は天の道を行き、全てを司る。
เขาไม่เอาเพื่อนไปนะเพราะว่ามันมันบางทีมัน มาขัดขวางเรานะบางทีเนี่ย ของก็ตามนี้นะผม พลังใส่ระดับระดับ A ยังใส่ไม่ได้นะ อืมไม่ใช่ว่าเร็วไหนจะสับใส่จะใส่ระดับ A ได้นะผมจำไม่ได้ละ อือฮึ มาช่างเหอะ อืมก็เลือดประมาณนี้นะหมื่นสาม เอช พี เอ่อ โจมตีสี่พันแล้วก็ เอ่อ defense อีกหกพันนะผม อือฮึ
俺は天の道を行き、全てを司る男。
อือฮึ ก้าวไปบนพิธีสวรรค์ผู้ปกครองทุกสิ่งนะผมอืม
本当の太陽の輝きを。
อืมคอยดูให้ดีนะนี่คือประกายแห่งดวงอาทิตย์อะไรสักอย่างบทพากย์เขานะ จำไม่ได้แล้วนะผมผมดูนานแล้วล่ะ อืม ด้านนี้ ด้านนี้เป็นเวลาจำกัดนะครับเราต้องรีบไปดีกว่าโอเคเราจะฟิกเกอร์แล้วนะ อ่าร่างนี้ค่อนข้างวิ่งช้านะเพราะว่ามันเป็น Mark Four นะมันตัวมันหนัก อืมโอ้ได้ฟิกเกอร์แบบเอสเลยนะผมมาถึง แล้วขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะไม่ต้องสนใจเขาไม่ต้องสนใจพวกนี้ อ่าแล้วคือโอเคขึ้นมาแล้ว อืมอยู่นี่เนาะซิตนอตอึ๊บ โอเคมา ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราทำเวลาไม่ได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
最初に言っておく。俺はかなり強い。
อืมเขาบอกไว้เกินเลยนะฉันแข็งแกร่งที่สุดอะไรประมาณนั้นนะผม
たければ俺を倒していけ。世界を敵に回して戦わないといけない人間がいる。
อืม
キャストオフ。
อืม อืม โหยจนทุ่มนะผม
ライダーキック。
อืมโอเคหนีไปแล้วนะผม ประมาณนี้เนาะเราต้องรีบจัดการนะ อืมมามามา
ごめん、ここまでだ。一度撤退する。問題ない。
อ่ะเรามันไปไหนกันหมดเนี่ย มันน่าอยู่ข้างบนหรือเปล่านะไม่รู้ ใช่จริงด้วยนะ โถ อืม
ライダーキック。
อืม ขอไปเรื่องเงียบๆบางทีเนี่ยเสียงพอดีเสียงเกมมันดังนะผมผมก็พูดกลัวจะพูดไม่รู้เรื่อง โอเคอยู่ตรงนู้นนะแป๊บนึงนะ ถึงเวลาจะจำกัดแต่ก็ต้องอย่าลืมเก็บ figure นะผม ไม่มีอะไร ของอัพไม่ช่วยไม่ช่วยเรื่องเวลานะผมไม่เกี่ยวกัน มันเป็นเกมนะผมไม่เกี่ยวกันนะ อือฮึมาดูสิไม่มีอะไรเรามา ลงไปเลยแล้วกัน อืม อืมไม่ไม่น่ามีอะไรนะกล่องพวกนี้เป็นกล่อง ไม่ เอช พี ก็ไอ้นี่นะแต่ผมจะไม่เก็บแล้วกันนะเสียเวลา อ่ะเราขับรถไปเลยก่อนนะ ผมมาเช็คตรงนี้เช่นเคย มีกล่องอะไรไหมโอเคมี figure figure สีเขียวนะผม น่าจะเป็นเรท C ไม่ก็ B น่าจะเป็นเรท C นะ มาตรงนี้เลย
少しはできるよ。
full charge
俺はすでに勝利をつかんでいる。
อืม อืม อ่ะใช้ไปเลยแล้วกันนะผม อืม อืม Maximum Hyper Cyclone นะผม อืม หนีไปแล้วนะผม อืม จะปล่อยให้เวลาหมดเลยแล้วกันนะ โอเค Hyper Cyclone อืม อืมนั่นแหละ
お出迎えか。人気者は辛いな。俺にもやらせろ。
อือฮึ
当然
ถามแล้วพี่ไม่กดต่อแล้วพี่
俺が一番強い。
อาจจะโดนผมรำคาญเรื่องลิขสิทธิ์นะผม คลิปนี้จะบอกเลยว่าคลิปเกมนี้เนี่ยโดนลิขสิทธิ์ทุกคลิปนะผมผมไม่ต้องห่วง แต่ก็ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเกมหรือไม่ได้ยินเสียงบ้างบางช่วงนะผมก็ขออภัย อืม ถึงโดนลิขสิทธิ์ผมก็อยากเล่นนะนะ อืมประมาณนี้ ตรงไหนอีก อยู่ไหน โอเค เออเราต้องไปทำอะไรตรงนู้นอีกก็ไม่รู้นะ เราต้องเดินเข้าไปทางนี้นะทะลุตึกไป ไม่รู้นะ figure อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่บนหรือเปล่าขอเช็คก่อนแล้วกัน อืมไม่มีก็จะได้ ไปเลยนะ โอเคหันทางนี้ก็พอ ไม่มีนะ มาทางนี้ก่อนแล้วกันผมไม่รู้มันคืออะไรจำไม่ได้แล้ว อ้าวนิวเดโรมาไงเนี่ย
新しい電王の力見せてあげるよ。
อืม
さっさと片付けてやるよ。ここはとりあえず手を借りておく。お待たせ。さあ、奴を倒すよ。
俺と戦おうとは。
อืม
正気か。
ไม่โดนนะผม
ライダーキック。
อืม
これからは俺たちの時代だ。
ライダーキック。
ไม่โดน แหมก็เล่นยากนะบางทีเนี่ยคาร์บอนโตเนี่ย
ライダーキック。
このままでは。
ライダーキック。
อืม ปิดฉากไปเลยแล้วกันนะ อืม ประมาณนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเวลานะผมเหลือสองนาทีเอง
結構できるみたいだね。
อ่า ดูว่าจะไปทันหรือเปล่านะ
言っとくけど、
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไปไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
俺の強さ本物だから。
俺が味方になった時から
อืม
お前の勝ちは決まっている。
นิวเดนจากการนิวเดนโอไปเรียบร้อยแล้วนะผม อันนี้ข้างบนน่าจะเป็นจุดที่วาร์ปไปนะผม อ่า แต่เราต้องดูก่อนนะว่ามันมี figure ซ่อนอยู่หรือเปล่าอึ๊บโดดโอเคเจอแล้ว figure อยู่ฝั่งโน้น ต้องขึ้นไปเอา ไม่ใจว่าเราจะทันหรือเปล่านะ อืม นี่มันจุดวาร์ปนะจะมันเข้าไป โอเคต้องไปทางนี้นะ อืม นี่ เดี๋ยวอะไรไม่ถึงสองนาทีนะอืม เจอแล้วโอเคครบฟิก figure ครบแล้วนะ น่าจะเป็นระดับ S นะเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ อืม อืม โอเคเดี๋ยวคว้าเข้าไปเลยแล้วกัน
世界を敵に回しても戦わないといけない人間がいる。
ของมีแค่นี้เองนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
ライダーキック。
ไม่ทันแน่เลยนะผม
ライダーキック。
ไม่น่าทันนะผมในหกวิเนี่ย หนีไปแล้ว หนีไปก่อนนะผม ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ โอเคไม่ทันนะผม
ごめん、言うと。
問題ない。
俺の進化は光よりも速い。
อืม อืม
おばあちゃんが言っていた。
อืม
二頭を追う者は
อืม
二頭とも得ろと。俺に勝てると思っているのか。
อืม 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 ไม่รู้จบยัง ไม่จบนะ มาดูว่าทาดาริซึโย ไป โอ้โหมาอีกตัวด้วย
何人たりとも俺の邪魔はできない。
อันเนี้ย อันเนี้ยบอสของจริงนะผม แต่ก็ทำไม่ทันเดี๋ยว โอ้ยโดน โดนเหวี่ยงกระเด็นเลยนะผม อืม เอาดิ อืม แม็กซ์ อืม อืม โหดังไฮเปอร์ตอนเหวี่ยงกระเด็น
俺に勝てると思っている。
อืมกดทันนะผม เออ เอา ดูเลือดด้วยนะผม บอกผมเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปเทต้นเหวี่ยงกระเด็นเลยนะผม ไอ้ อย่าเพิ่งยิงมา เออหลบไม่ทัน พี่เทต้นเหวี่ยงกระเด็นเลยนะผมแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็น gameplay นะผม เออ เอา กดได้พอดี อืม
劣勢だろう。最天が俺を勝利へと導く。
ขานี่ก็ต่อจังเลยนะ
天が俺を勝利へと導く。
อืม
劣勢だろうが俺に勝てると思っているのか。
อืมจะตายอยู่แล้วนะเกือบไปแล้ว
俺を勝利へと導く。俺が望みさえすれば
อืม
天は俺に味方する。
เออจบสักทีนะผมแหม อืมขออภัยนะผมที่เกือบเกือบแพ้เนี่ย <laughs> เอาไปเทสมาเกือบแพ้นะผมเออโถ
ずいぶん手間をかけさせてくれたな。
ดูก่อนนะว่าคลิปเกียร์ที่แล้ว อืมแรงดีนะผมไม่เป็นไร ได้ตัวนี้มาเอ่อเดโดดังโชว์ไคแม็กฟอร์มแล้วก็ได้คูมาด้วยนะไม่รู้ว่าเอามาทำไม อืมประมาณนี้เนาะไปอีกด่านต่อกันเลยดีกว่านะเพื่อให้คลิปมันจบเร็วขึ้น <laughs> ได้ซิมนอตมาแล้วนะผมโอเคเราไป โอเคน่าจะเรียงตามเรียงตามไปเรื่อยแล้วกันเนาะไม่รู้เรียงตามนี้แล้วกัน จี ที ต่อ G3-X อ่ะเราจะเอา agito ไปใช้นะผม เพราะว่า agito เนี่ยทำให้เราจบเร็วนะ
みんなの居場所は俺が。
อือฮึ ใช้ดับ S เรียงจำได้แล้วนะผม แต่ใช้ดับ A ได้อยู่นะ อืมโอ้อันนี้ให้โจมตีตั้งพันห้านะ อืม แบบหนึ่งแล้วขอดูก่อนว่าใส่ดับเออ S ได้ยัง น่าจะยังใส่ไม่ได้นะผมก็ใส่แค่ระดับ A สูงสุด A ยังใส่ไม่ได้โอเคประมาณนี้ ตีหมื่นห้านะผมโอเคตีเป็นหมื่นเลยเลือดสามหมื่นตีหมื่นห้าดีอยู่นะเก่งเลยแหละโกงกันแหละ
変身。
อือฮึให้ดูหนึ่งเผื่อใครยังไม่เคยดู ตอนอันนี้ไป cutscene นิดนึงนะผม ไม่มีอะไรพูดนะผมมีแค่นี้แหละ figure มีสามตัวใช่ไหม
絶対にみんなの未来守ってみせる。僕が相手だ。
กด R เพื่อเอารถออกมานะผม อันนี้ผมเล่นในคีย์บอร์ดนะไม่ได้เล่นใน โอเคกับอันนี้ผมมาหา figure นะ figure เป็นกล่องสีทองนี่แหละ เราต้องเก็บลงแล้วก็เอาจะไปใส่อัปเกรดตัวละครได้ อัปเกรดไปเรื่อยเราได้นั่นแหละพูดง่ายๆโอเคเรากลับไปที่เดิม ต้องเช็คก่อนนะว่าถ้าแบบมันไปได้ อืม อืมโอเคขับเข้าไปเลย อืมผมไม่รู้มันขับชนได้หรือเปล่านะผมไม่รู้อะ อือฮึ ตัวในวันนี้คืออะไร อันนี้คือฮิวนะผมเราจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้เก็บไปแล้วกันเดี๋ยวละ อืมอะไรเนาะ อ้อย ไหนต้นต้นขัดนะ อืม อืมกิดดอนนะผมกิดดอนหรือว่าโคโลอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วหนุ่ม แต่เดี๋ยวตัวประกอบในไฟท์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ในไฟท์ ในในไกมูนั่นแหละ อืมใช้แป๊บเดียวเลยใช้ตั้งสุดยอดได้แล้วนะผม ยังไม่ใช้แล้วกันนะ อืม ฮึบ อืมมาจบแล้วเรามา อืมไปกันต่อเลยนะครับอืมอ้าว อันนี้หอ เราต้องทำลายหอใช่ไหม แล้วเราจะทำลายยังไง <laughs> อืม ถามว่าพี่ทำลายไงพี่มันอยู่สูงครับพี่ไม่ยากครับผม อ้อยอ้อยเดี๋ยวยิงก่อน ฮึบ โอ้ย แหม่ อ้อย อืม ได้แล้วหนึ่งลำแล้วผม โอเคไปกันต่อเลย จริงกดทำไม่ตายก็ทำได้ได้ อืมถ้าเอาตัวที่ยิงยิงโจมตีระยะไกลได้ก็น่าจะดีนะแต่ผมไม่ได้เอามา อืมประมาณนี้เนาะ ในในซีรีส์จริงๆไม่มีนะผมที่เอาไรเดอร์มาไรเดอร์คิกมาทำลายฮออย่างเงี้ยไม่มีนะ นี่น่าจะเป็นฉากหลังน่าจะเป็นเหมือน The Movie ของ agito เขานะครับผมแต่ว่า เดี๋ยว The Movie ชื่อว่า Project g4 นะใครเราไปหาดูได้ผมชอบนะ The Movie นี้สนุกดี อืมโอเคเรียบร้อยแล้วมานะปลดล็อกนะผมตรงนี้ แต่เราเข้าทางนี้นะครับ เอาไปกันไป เอารถมา อืม ไอ้ทำลายสิ อืมหมุนนิดนึงโอเคไป ขึ้นบันไดตรงนี้มา เออรถพังแล้วผมชีวิตจริงเลยอย่าทำงี้นะ <laughs> อืมกลับมาตรงนี้อึ๊บอืม อืมมา อ๋อ G3-X นะผม อืมคุณที่เขาว่าสวัสดีครับ
アギトを発見しました。殲滅します。
อืม
難しい状況です。
อืม เฮ้ย มาใช้ทางไปตายเลยแล้วกันนะ คันเซโลเอาเลย เดอ agito เกะกะนะผมที่เขาว่า โอมุระสั่งนะ นะ agito เก ตออนโอเคเรามาปลดล็อก ไปสิ
まだ戦える。
อืมก็เปิดมาเหมือนฉากแรกเลยตรงที่ จี ที ต้องโดนกระทืบก่อนทุกทีนะผมไม่รู้เป็นไร อือฮึ เออเออเจอโฟนะผมตัวในเดอะมูฟวี่นั่นเองโปรเจกต์ g4 นั่นแหละ ได้ได้ตัวร้าย
俺は死を背負い、お前は生を背負っている。どちらが正しいか、今この場で答えを出すか。
แป๊บหนึ่งครับ บทภาพเมื่อกี้คือบอกว่า ขออนุญาตคลิปแป๊บหนึ่งโอเคบอกว่า อ่าฉันแบกความตายเอาไว้ส่วนนายแบกชีวิตเอาไว้ ใครจนไฟถูกกันตรงนี้ฉันต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้เลยมันเป็นประมาณนี้นะบทภาคจำได้บทภาคไทยของ g4 เขานั่นแหละไปหาดูได้ผมชอบนะเดี๋ยวมูวี่สนุกดี อืมมาไปต่อกันนะ
システム出動。
จากการฮอก่อนนะไม่ฮอฮอเมื่อกี้กันเรา
助かりました。すごいな。
โอ้ย อืม เราต้องจัดการฮอก่อนไหมเมื่อกี้กันเรานะผมฮออยู่ตรงนี้ลำหนึ่ง เดี๋ยวมาสนใจ g4 นะไม่งั้น อันนี้มันยังไม่ใช่บอสนะผม ถ้าบอสเสียงซาวจะเปลี่ยนนะผม อืมประมาณนี้เนาะ ไม่เห็นก็ขออภัยแล้วกันนะ โอ้ยโดน มีสายยิงขัด อืม โอ้ยโอ้ย เจ็บนะครับ Go Cancelo เอาเลย ใช้ยิง agito นะ อืม อืม agito ตีแรงกันแล้วหนู มันก็เลยจบเร็ว ไม่เหมือนเมื่อกี้
力を得た俺にかなうものか。
อืมอืมเรียบร้อยหนีไปแล้วนะผม เออเพลงเพลงขึ้นแล้วก็หนีไปนะผม โอเคมาเดี๋ยว ฟังเสียงซาวนะครับจะ
あのさんのたわごとだ。
เราจะรู้ว่าตัวไหนเป็นบอส อืม เอ่อ
お前にも死が近づいてるじゃないか。お前にも死に近づくチャンスをやろう。
ฮออีกแล้วนะ อุ้ยอุ้ยฮออีกแล้วนะ
大いなる力をお前にも見せてやろう。
เออผมไม่จะ ผมจะ g4 เสียงภาคก็เป็นงี้ที่บัน ในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะเพราะผมไม่เคยดูภาคนี่อ้อยโอ้โหตรงนู้นไปจ็อกเกอร์เอาไปหาจ็อกเกอร์ก่อนแล้วกัน เอารถออกมาแล้ว ตรง map ที่มีช็อกเกอร์ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้จัดการมันได้อะไรนะใครที่รู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยพวกเนี้ย ใช้เต็มหมดนะ อืม อืมเรียบร้อยมา กลับไปกันต่อ
こういう時は落ち着いて。
อืมแป๊บนะขอแวะมาตรงนี้นิดนึง ฮึบอืมมามีมันมีลูกกระจอกอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย อืมไลออดซูเปอร์นะผมเผื่อใครไม่รู้จัก อืมนี่ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกกลับไปที่เดิม ผมไม่จะมาขับรถชนได้หรือเปล่านะอืมผมก็ไม่รู้กดอะไร ผมว่าผมไม่เล่นเกมเก่งนะผมแค่อยากเล่นเกมนี้เฉย ก็บอกอย่างบอกอย่างคลิปที่แล้วว่าช่องเราไม่ได้เปลี่ยนคอนเทนต์นะช่องเราก็จะเป็นแนวเนื้อเรื่องเหมือนเช่นเคย แต่ผมพากย์เรื่องเกมเหมือนเช่นเคยนะแต่ผมอยากเล่นเกมนี้เฉยนะ มันแค่นั้นเองนะผมไม่ได้เปลี่ยนคอนเทนต์โอเคเจอ figure แล้วนะ ไม่จะครบหรือยังนะน่าจะขาดอีกตัวหนึ่ง โอเคมา เฮ้ยหลบได้นะเกือบไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อืม จริงๆมันโดดไม่ถึงแต่ว่า hit hitbox มันนับเป็น damage นะผมไหม ดูเฉยนะว่ามี กล่อง figure ให้เราเก็บหรือเปล่า ไม่มีก็ได้ไปสู้กับ ใจเย็นนะผมมันเล็งได้ มา จิกานะ cancel เอาเลย
生を背負っている者の力、見せてみろ。
อืม เฮ้ย อืม อ่ะมันนี่นะครับ
agito のために
นิ่งเกนโนทามินิโอเค
お前には死に近づける覚悟はあるか。
โอเคปิดฉากไปเลย อืม เหลือเหลือฮอนะผม เดี๋ยวเราเก็บกะทีขอฮอกัน ไม่โดนด้วยนะ แหม เจ็บนะเฮ้ย อ้อยหนึ่งอย่างกันหนึ่งนะ อืมจบสักทีมา ยังไม่จบนะผมแต่ยังไม่ใช่บอสอย่างที่ผมบอกไป อ่าบอสมันคือใคร จี ที เหรอ G3-X เหรอ โอเคมาแบบแบบปลดหมดเลยนะผม อืม อืมเอารถออกมาไป ไอ เดี๋ยวขอแวะไปดูด้านข้างนิดนึงนะ ส่วนใหญ่ figure มันจะชอบอยู่แถวๆตรงที่ผมพาไปนั่นแหละ อ่ะอยู่จริงด้วยครบแล้ว โอเคครับขับเข้าไปเลย เรื่องตามหาเลยนะผมมา มาเลย
命を守るのに理由なんていらない。ここは僕に任
บอสนะผม
僕が相手だ。
อืม
いい感じだな。
อืม
武器を置いておとなしくしろ。
小室さん、落ち着いてください。僕はまだ大丈夫です。
บอสแล้วยังไงฮะ ไม่ต้องเชียร์รักเยอะอะไรนะผมมาจบเลยแล้วกัน
戦える。
ยังสู้ได้อยู่เนี่ยฮะ สู้ได้อยู่เลยนะฮะ จบไป เออจบไปนะนั่งบนนิ่ง <laughs> ประมาณนี้เนาะ
いやー、
ดูว่า
大物だね。
ดูว่าเราได้ figure อะไรบ้างนะผม
人の未来を奪うことはできない。
ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรนะผมจำไม่ได้บทพากย์อะ อืมยังดีครับไม่เป็นไร โอ้ agito กับ จี ที นะผมโอ้ให้ เอ ดี เค พันหนึ่งก็จะให้เยอะอยู่นะ โอ้หลอดแห่งวาลีนะผมน่าจะใช่นะ แล้วก็ g4 นะผมอืมประมาณนี้เนาะ อือหือ ดูเวลาก่อนนะผม อืมโอเคก็เกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับผมก็ เอ้ยกดผิดนะครับ อืม เดี๋ยวนี้เราก็ได้ จี ที เอ็กซ์ เข้ามานะครับผม ประมาณนี้เนาะก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ